ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นเรื่องของ Matrix นะฮะมี Matrix ขนาด สามคูณสาม นะฮะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็บอกอีกว่าตัว cofactor หนึ่ง หนึ่ง คือ หนึ่ง สาม คือ สิบสาม แล้วก็ cofactor สอง หนึ่ง คือ เก้า นะฮะ ให้หา determinant ของ A นะฮะ จะหา determinant ของ A ตอนนี้สังเกตว่า A มันมีตัวแปร x y ติดอยู่ ไปหาซะก่อน เราค่อยหา determinant ใช่ปะอ่า ก็เราไปดูข้อมูลที่โจทย์บอกว่า อ่า ซี หนึ่ง หนึ่ง คือ สิบสาม นะฮะ เอ่อ ซี หนึ่ง หนึ่ง ของ A ถ้าทำตามสูตรมันหาไง อ่า ซี หนึ่ง หนึ่ง นะฮะ ก็คือลบหนึ่งยกกำลัง เอาตัวนี้มาบวกกัน ก็คือหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วก็ไปหา determinant ที่เกิดจากการตัดแถวหนึ่งหลักหนึ่งนะฮะ คือเลขตัวนี้มันบอกเราว่าทำยังไง ตัดแถวหนึ่งหลักหนึ่ง ตัดแถวหนึ่งหลักหนึ่ง เพราะนั้นก็เหลือตรงนี้ใช่ไหม ก็คือ determinant ของ x สอง หนึ่ง y นะฮะ ซึ่งมันก็คืออะไร อันนี้ได้สองเนาะ ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็น x y ลบสอง อ๋อ แต่โจทย์บอกมาคือ สิบสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ สิบสาม โอเค ต่อมานะฮะ เพราะว่า c สอง หนึ่ง คือ เก้า อ่า แต่เรามีสูตรนี่ ว่า c สอง หนึ่ง วิธีการหา determinant เอ่อ หาตัวนี้นะฮะ ก็คือลบหนึ่งยกกำลังตัวนี้บวกกันก็คือสองบวกหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย determinant ที่เกิดจากการตัดแถวและหลักตามนี้ ตัดแถวสองนะฮะ ตัดแถวสอง แล้วก็หลักที่หนึ่ง ตัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลืออะไร สองลบหนึ่ง หนึ่ง y ถูกปะเออ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าอะไร ลบของตัวนี้ก็คืออะไร สอง y คูณขึ้นติดลบก็เป็นบวกหนึ่ง เท่ากับเก้านะฮะ ก็คิดเลขออกมาก็จะได้ y เป็นลบห้าอ่า พอ y เป็นลบห้าก็จับลบห้าไปแทนในนี้เสียนะฮะ ก็จะได้ว่าอะไร x เป็น y เป็นลบห้าไปแทนนะฮะ เราก็จะได้ x เป็นลบสาม โอเค ตอนนี้ข้อมูลครบแล้ว x y พร้อมนะฮะ หา determinant อ่า determinant ของ A นะฮะ เพราะฉะนั้น determinant ของ A ก็คือ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สอง x x เรารู้แล้วว่าคือลบสาม สอง สอง หนึ่ง อันนี้จากโจทย์นะ y เพิ่งคิดมาก็คือลบห้า ก็คือหาค่าอันนี้นะฮะ หาสิ อ่าก็คูณ ขั้นแรกก่อนก็คืออะไร สิบห้า นะฮะแล้วก็คูณอย่างนี้ต่อ นะก็คืออะไร แปด คูณลงเป็นบวก และอันนี้ก็คือคูณอย่างนี้อีก นะฮะก็คือลบสอง ทีนี้คูณขึ้นติดลบแล้วนะคูณขึ้นอ่า นี่เป็นลบหกใช่ไหมฮะแล้วก็หกคูณขึ้นติดลบก็เป็นลบหก นี่อีกชั้นหนึ่งก็เป็นอะไรลบสอง นะฮะก็นี่อีกต่อหนึ่ง ก็คืออะไร ยี่สิบ นะฮะไอ้วิธีการหา determinant อย่างนี้เนี่ยต้องคล่องแล้วนะฮะจะจะสอบอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ คิดเลขออกมาซะนะฮะก็จะได้สามสิบสาม เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่สี่